ไอ้กล้าป้อนใส่ปากมันดิ
ป้าใส่ปากมันดิ
มันยาก
กวางเรียกกวางดิ
ปัง
มันไม่กินแล้วมันอิ่มไปนู่นไปตรงนู้นอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปตัวอื่นมา โน่นตัวโน้น
มันมีน้ำอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ไหน
ตรงไหนตัวหลังอะที่มัน
ไหนไหนเอาไหน
ระวังแฉะหยุดหยุดหยุดมันมีน้ำลูกมันแฉะ
อ่ะให้ยาวๆดิอันยาวๆให้มันดิเดี๋ยวมันก็งับนิ้วออก
นี่หนูให้อย่างนี้นี่ให้อย่างนี้นี่นี่ให้อย่างนี้อ้ามนี่หนูจับทางนี้หนูจับอย่างนี้นี่เนี่ยจับอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่ามันสั้นเนี่ยมันงับมือ เออโอเค เดี๋ยวถ่ายให้
ไป
ให้ตัวหลังบ้างเลยตัวหลังอะมันเปียกอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดูในมัน
เนี่ยมาตัวนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ไปตัวโน้น
อย่าดูในมันนะดูนี่นี่
เอายาวๆให้ลูกเลยดิ
เอาดูในมันอย่า
เนี่ยอะมันมันมันพับมาเนี่ย
ดูใน
มันแฉะลูกมันแฉะ
เอาอย่านะแน่กูในมัน
นี่ให้ตัวนี้นี่ให้ตัวนี้
ดูในมันเลย
อ่ะอ่ะกวางอ่ะ
บัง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 
อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน ให้มันให้มัน มันอิ่มแล้วมันเมินมันอิ่มมันนอนแล้วมันเหนื่อย
ดูนอนเลย
อ่ะ มันอิ่มแล้วลูกมันอิ่มแล้ว ว่ามันอิ่มแล้วแหละ
มาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นะ ไปได้มาตอนนี้เรา นี่นี่เอาอันนี้นี่เอายาวๆดิอย่าเอาสั้นๆเดี๋ยวมันกัดมือก๊อฟมันเมินหมดเลยเว้ย
มันกินป่ะ
ได้ยินมันอีกแล้ว
มันไม่กินแล้วลูกปะมันไม่กิน
มันมันอิ่มหมดแล้ว
แล้วมัน แล้วมีตัวไหนที่มากินนี่วะนั่นน่ะ
ไอตัวนี้มันยืนอยู่น่ะมันยืนอยู่กินไหมน่ะ
ไปอะไปอยู่อยู่นี่อยู่อยู่ที่ไหน
มันกินอาหารนี่มันไม่กินนี่แฉะตะกร้าแฉะ
เออให้มันกินดูมันกินไหม
กระเปียกเปียกเดินมา
ดูมันกินแล้วมันกินไหมน่ะให้มันดีๆให้มันดีๆอย่าดึงออกเลย
กินของนี่
รอก่อนรอก่อน
กินกอกกินกอก
อย่าอย่าอย่าหักดิให้มันยาวๆเลย
กินกอกกินกอก
ออกมาออกมา
มันแฉะมองไม่เห็นน้ำเหยียบ
เนี่ยให้มันทั้งอันเลยให้มันทั้งอันเลยน่ะให้ทั้งอันเลยอ่าก็อย่าไปนี่อย่าไปปล่อยเดี๋ยวก็หยิบให้มันดิ
ดินดิน
หนูอย่าไปเด็ดสิ หนูให้มันทั้งยวงเลย
อืมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยให้มันทั้งอันเลย อันนี้จะไปเด็ดให้มันทำไม
เจือนเจ็บเลยมันดอก.